ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Slime Memories Isekai กันด้วยนะครับ กลับมาอยู่ผมในเกม slime กันเหมือนเดิมสำหรับวันนี้ผม Waloview จะมา พูดถึงเกี่ยวกับกิจกรรม Familia Expedition Battle เนาะที่เข้ามาใหม่ วันนี้เลยนะ ก็ กิจกรรมนี้ ก็เป็นกิจกรรมที่แจกของนั่นแหละ ซึ่งเดี๋ยวมันจะมีในส่วนของเป็น reward ด้วยเนาะที่น่าจะเป็นแบบทั้งเซิร์ฟช่วยกันเนาะ แต่ผมให้ดูในส่วนของกิจกรรมก่อน เพราะว่า มันมีเป็นแบบ น่าจะช่วยกันทั้งเซิร์ฟด้วยนะ เพราะว่าไม่ได้ไม่ เป็นกิจกรรมที่แบบเป็นเสริมอีกอันหนึ่งเนาะFamilia Expedition อันนี้ น่าจะเป็น quest ที่ช่วยกันทั้งเซิร์ฟนะ ผมคิดว่า ก็คือทำคะแนนถึงเท่าไหร่เนี่ยทำคะแนนถึง200,000ก็จะได้ตั๋วเลือก SR ส่วนไอตั๋วกับตั๋วสุ่ม SR 300,000 คะแนนเราก็ได้ในส่วนของ50 Tomato เนาะแล้วก็ 400,000เราได้ในส่วนของ โซสำหรับ Awake นะ2อัน 500,000 เราได้2เศษEX เนาะ 600,000 เราได้1เศษ EX Protect นะ ก็ 750,000ได้ตั๋ว gacha สุ่มอีก1อันเนาะ 900,000 ได้หิน1ก้อนหินUp Ability EX เนาะแล้วก็ EX Unbound นะ แล้วก็ในส่วนของ1ล้านก็ได้ EX Unbound Protect นะ คิดว่าน่าจะเป็นการช่วยกันทั้งเซิร์ฟเนาะตรงในส่วนของ detail ตรงนี้นะ แล้วก็เรามาดูในส่วน quest กันดีกว่า ในส่วนของ quest เนาะ ก็จะเป็นการให้เราลงเล่นพวกด่านหนึ่ง ด่าน Plastic Run part ที่1 part ที่2 part ที่3เนาะมันก็ไม่ได้ยากเลยอันนี้ผู้เล่นใหม่ก็เล่นได้นะ ซึ่งมันก็จะมีตั๋ว บัตรเชิญ Labyrinth Report เนาะที่ให้มาด้วยมีโอกาสได้นะ แล้วก็ของรางวัลที่ได้เวลาเราผ่านนะก็จะมีในส่วนของตั๋ว Labyrinth ในส่วนของหินสุ่ม gacha กิลแล้วก็ แท่งทองอัปเกรดกิลเนาะแล้วที่เหลือก็จะเป็น ability นิดหน่อย แล้วก็จะมี daily รายวันนะ อันนี้เป็นรายวันที่ต้องลง10ครั้งนะ10ครั้งอันนี้ก็เป็นรายวันอย่าลืมมาทำกันด้วยนะ ของดีนะ อันนี้ที่ผมบอกว่าของดีคืออะไร ไอ้พวกเนี้ย เวลาเราฟาร์มมีโอกาสได้ตั๋ว ซึ่งตั๋วไว้ทำอะไรตั๋วที่ drop เนี่ย เอาไว้ทำอะไรเวลาเราฟาร์มมันก็มีโอกาส drop ใช่ไหมตั๋วเรามาลงด่านนี้ด่าน Expedition Battle ตรงนี้เนาะเห็นไหมมันจะใช้ตั๋ว1ใบ ซึ่งของที่ได้มันค่อนข้างดีมาก อันนี้ย้ำเลยว่าเพื่อนๆของมันดีมากเลย อันนี้เป็นของที่ถ้าเราลงครบ 20 ครั้ง เราก็จะได้หินสุ่ม gacha กิวเนาะเห็นไหมตามนี้เลย ก็เยอะอยู่นะ เยอะพอสมควรเลยนะ น่าจะ สัก3โลใหญ่ๆได้ไหมมัน400 500 500 เมตรได้มั้งแถวๆนี้นะ400 500 เมตร แล้วก็ ของที่เราฟาร์มแต่ละครั้งมันมีโอกาสได้ของแบบที่ดีเลยนะไม่ใช่ ability ใหญ่นะ ability ใหญ่พวกนี้เราสามารถฟาร์มจากกิจกรรมไคจินได้ที่สำคัญคือมันมีโอกาสออกหิน EX ด้วยนะเพื่อนๆเห็นไหม อย่าลืมนะว่าหิน EX อ่ะเวลาเราฟาร์มอ่ะเราฟาร์มไม่ค่อยได้สังเกตไหมผมเล่นมานานผมยังมีหิน EX ค่อนข้างน้อยเลยนะไอหิน EX พวกนี้เราจะได้มาแต่ละก้อนอ่ะซึ่งมันต้องใช้เวลา3วัน3วันเราสามารถฟาร์ม ability EX ได้1ครั้งเนาะแต่อันเนี้ยเราลง1ครั้งอ่ะมีโอกาสได้ไอหินพวกนี้มาด้วยนะเดี๋ยวเราผมจะลงให้ดู อันนี้ผมมีตั๋วอยู่ประมาณ เดี๋ยวเรา มาให้ดูว่ามันไม่ได้ยากนะมีอยู่8ใบเดี๋ยวเรามาดูว่า มันจะได้สักเท่าไหร่กันนะ ประมาณนั้น เราสามารถผม auto ได้เลยนะเพราะว่ามันไม่ได้เก่งมากเนาะ จะตีให้ดู บอกมันแค่ EP 200,000นะผู้เล่นใหม่ยังผ่านได้เลยแล้วยิ่งเป็น meta ลมอยู่ด้วยนะบอสมันเป็นธาตุน้ำเอาตัวในส่วนของทีมใหม่อย่างทีม collab ดันมาชิที่เป็นตัวน้องไอซ์ ตีน่าจะกด skill เดียวตีน่าจะตายเลยเนาะ เพราะว่ามันแพ้ทางค่อนข้างมันค่อนข้างแพ้ทางธาตุลมนะ ที่มันกด auto ได้นะเนี่ย แต่ผมก็จะตีไปเลยแล้วกัน เห็นไหมมันตายง่ายมากเลย ยิ่งจะเป็นธาตุที่ชนะอย่างเช่นธาตุลมที่ชนะธาตุน้ำอ่ะก็จะแบบจบได้ไวมาเผื่อ skill เดียวก็ตายเลยมั้ง ไอ้ตีตายไวมากนะจริงๆตี2ทีก็ตายแล้วมั้งเรามาดูกันว่า drop อะไร อ่ะอันนี้ผมดวงซวยผมยังไม่ได้ EX นะแต่เราลองลงไปอีกสักแป๊บหนึ่ง เราลงไปเรื่อยๆ เพราะว่าเรายังมีตั๋วอยู่เนาะแต่ได้หินเป็น ability EX ก้อนใหญ่มาก็ถือว่าไม่ได้แย่เนาะ แล้วก็สิ่งที่ดีก็คือมันได้ในส่วนของ เม็ดสุ่ม gacha กับไอ แท่งทองที่เอาไว้บริจาคกิลนะ เรามาดูครั้งที่2นะ สัก3ครั้งเรามาดูว่าสัก3ครั้งจะออกหิน EX ไหม อ่ะครั้งที่2ยังไม่ออกนะ แต่ตอนที่ผมไม่ได้อัดคลิปเนาะ มันออกบ่อยมากเลยนะ ผมลงไปประมาณ10 ครั้งอะ อย่างน้อยอะประมาณ 5-6 ครั้งอะมันออกหิน EX หมดเลย อันนี้ยังไม่ออกเลยนะ อันนี้2 ใน 3ไม่ออกนะ แต่มาดูครั้งที่3ว่าออกไหม แต่ก็ยังย้ำอยู่ว่ามันเป็นกิจกรรมที่ดีเนาะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้กินทรัพยากรอะไรมาก มันกินแค่ขวด stamina เนาะ มันกินแค่บัตรอ่ะ มันกินแค่ตั๋ว เพราะว่าตั๋วเราต้องฟาร์มทุกวันอยู่แล้วเนาะ เพราะเดี๋ยวมันจะมีรายวันให้เราฟาร์มเพื่อเอาตั๋วอยู่แล้วไง ก็ไม่ต้องไปซีเรียส ได้ไหม เห็นไหมนี่มาแล้ว2ก้อน 3 ครั้งออก1ครั้ง ก็ถือว่าไม่แย่นะเนี่ย อันนี้ก็ไม่แย่เนาะ ก็ไปฟาร์มกันได้นะ ซึ่งใครรอไม่ไหวอยากได้ตั๋วเพิ่ม สามารถฟาร์มแยกได้ด้วยนะ อันอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูเนาะ อันนี้คือของที่ได้นะ แล้วก็เนี่ย ปกติเราจะต้องรอรายวันเพื่อฟาร์มสุ่มหาตั๋ว10ครั้งใช่ไหม หรือใครร้อนใจอยากได้ตั๋วเยอะๆ เพื่อไปฟาร์ม EX ให้ได้แบบเบิ่มๆเลย ก็ไปฟาร์มด่านนี้ มาฟาร์มด่านนี้ เพราะว่าเราฟาร์มมันมีโอกาสออกนะ เราก็สามารถ parallel ได้ เพื่อนๆก็ มา parallel ตรงนี้ได้ เดี๋ยวผมเคลียร์ parallel ให้ดูก่อน เขาไม่ให้เรา parallel เนาะไม่เป็นไร เราก็มาสามารถมากด auto เนี่ย ใครมีทีมธาตุลมแรงๆก็มาปล่อย auto ตีได้เลยเนาะ เพื่อเอาโอกาสฟาร์ม เดี๋ยวเราลองฟาร์มให้ดูสักทีนึง ว่ามันออกไหม ไอบัตรนั่นอะ ไอบัตรที่เราจะเอาไปเล่นในส่วนของเอาบัตรไปส่งไปเล่นตัว หิน EX อ่ะ เดี๋ยวเราให้ดู เดี๋ยวผมจะเอากด auto ไปเลยนะ ดูว่ามันผ่านง่าย มันผ่านง่ายอยู่แล้วนะเพื่อนๆ ถ้าใครว่างมานั่งกดก็มากดไปเรื่อยๆให้มัน auto ตีไปเอาตั๋วก็ได้นะ เพื่อเอาตั๋วไปเล่นในสุ่มของ EX เนาะ อันนี้ผมจะกด auto ไปเลยให้มันตีเอง ไหมเลือดมันประมาณมันเลือดประมาณ10,000 20,000อ่ะ มันตีธรรมดามันก็ตายแล้วไม่ต้องไปกด skill อะไรเลย มันเป็นพวกมอนกิกี้อ่ะ นะตี2ทีตาย เดี๋ยวเรามาดูจบกันว่าเราจะได้ตั๋วไหม เพราะว่ามันเป็นโอกาสได้เนาะ อาจจะไม่ได้เลยก็มี10 ครั้งอาจจะได้สัก ประมาณ10เกมอาจจะได้สัก3ใบประมาณนั้นอ่ะ ผมคิดว่านะ rate มันน่าจะประมาณ 30% อ่ะ Rate ของการออกตั๋วที่เอาไว้เล่น EX อะแต่มัน stamina มันไม่เปลืองเนาะเพราะว่ามันใช้ stamina แค่2มันไม่ได้ใช้ทีละ5นะ อ่ะได้หินอันนี้ไม่ได้เลย มันมีโอกาสออกนะเพื่อนๆก็ไม่ต้องไปซีเรียสก็สามารถมาลงกันได้ถ้าใครว่างเนาะ ใครว่างแล้วอยากต้องการหิน EX จริงๆอ่ะแบบรีบจริงๆก็มาฟาร์มด่านนี้เพื่อเอาตั๋วไปเล่นด่านนี้ แล้วก็มีโอกาสได้ EX ตรงนี้นะ ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับกิจกรรม Familia Expedition Battle เนาะ ก็ ถ้าเพื่อนๆชอบถูกใจฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับไว้เดี๋ยวเรามี ถ้ามันมีกิจกรรมอะไรใหม่ๆมาหรือ มีข่าวสารอะไรที่เราจะมาอัปเดตกันก็ เดี๋ยวเรามาต่อกันในคลิปหน้าเนาะก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ